พี่น้องบรรยากาศโรงทาน วัดพระธาตุพุทธวงศ์
ป้าอีกวะนี่ใหญ่บ่เอาอีกวะ
พอแล้วค่ะ แล้วก็ทำอะไร เอาเห็ดกินเท่าเห็ดจอนยังไง เอาเปิดให้ยาเลย
สามเนาะนี่เนาะ
โอเค เนี่ย
นี่
นี่น้ำตาลนะ
หนึ่งสอง
น้ำตาล
โอ้ยกับปานนั้นทำแม่
เอาจะคิดไปไข่มาจากยานซ้ำมันสอง
เพราะว่าญาติแล้วมันกับพ่อทรมาน
นี่แหละพี่น้องผู้ปรุง
แหกมันก็ขางหูลงมานี่เฮ็ดจังได๋
ฝากให้นี่หนูด้วยนะคะ
อะไรนะ
ใส่เลยเดี๋ยวแบบ
ใส่ตัวมาให้ใส่ตัวแห้ง
ใส่
ฮะ วัดป่าพุทธบูชา
อันตอนไปวัดนั่นมึงบ่ลำคือบ่เห็นแม่ หนูคือบ่เห็นแม่
อันสาบันแพงบ้านน้อยบ่
โอเค
เฮ้ยถ้าว่าบ่เห็น
หนูบ่เห็นแม่หนูเห็นจ้า
เออไปอยู่พุ่นเจ้าแจ๊ก พญายผ่าน
หืม
แล้วมาบุญพระธาตุที่พอแล้วไปเห็นข่อยปะนะ
เขาบ่เห็นเล่า
แล้วไปอยู่ไส
เห็นแต่แม่หนูไปขายของมึง
ไปหาเมียกิกเจ้าก็หาอยู่หม่องเพิ่นกินข้าวไปซั่น
เออต้องหาคันแม่
ช่วงหนูไปอยู่หม่องแพ็คเขา
อัน
หากินข้าวกินหยังอยู่น้ำครัวพุ่นเมียกิก
ไปหาขั้วเลยแม่ลงกับแม่กี่
ไปหมองอื่นบ่พอ
บ่พอ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวนี่บ่เป็นธรรมดาเด้พี่น้อง
จังได
สูตรนี้มาจากกรุงเทพเลยเด้
มาจากกรุงเทพบ่
แม่นเปิดมาแล้ว6สาขา
ป้าถูกเป็นตาแซ่บเนาะ
สาขาที่หนึ่งนี่อยู่แถวรัชดา เปิดได้บ่โดน
เออ
เจ๊ง
จริง
ก็เลยย้ายมาแถววังน้อย
เป็นสาขาสอง
เป็นสาขาสองอยู่ได้โดนเติบอยู่
เออ
เกือบปี
เกือบปี
เจ๊ง
เจ๊งคือกัน
แมนก็เลยมาเปิดสาขาสาม
ที่สาขาสองไว้
เอออยู่แถวสระบุรี
สระบุรี
แมน
สาขานี่ดี
บ่ทันได้เปิด
บ่ทันเปิด
เจ๊ง
เจ๊ง
อืม
เจ๊งก็บ่ทันเปิด
แมนก็เลยย้ายลงมาแถวโคราชเพราะว่าทางโคราชกินก๋วยเตี๋ยวดี
ทางโคราช
แมน
ตอนมาก๋วยเตี๋ยวว่าซั่นเถาะ
แมน
เป็นตาไปได้ดี
โอ้เป็นตะไปได้ดี แต่ว่าบ่แมน
แนวใด
หม้อเสีย
หมอเสีย
แมน
หมอเสีย
คนลักเอา
ก็เลยบ่ได้เปิด
ก็เลยไม่ได้เปิด
ก็เลยปิดไว้
ก็เลยปิดไว้
ที่สาขา
แมน
สาขาที่หาอยู่ไสบัดนี้
สาขาที่หาย้อนๆลงมาทางสารคาม
สารคาม
แมน
ก็เป็นตาดี
โอ้ยไปเบิ่งหมอลำย่ำใดขายเป็นตะดิบตะดีแห้งหน่อย
เออ
เออหมอลำหลาย
บัดที่นี่ไปได้สวยสาขาที่หา
ไป
เออ
เที่ยวนี้
บัดนี้เอาไปอันนั่นที่ไปขายอยู่งานสาวน้อยเพชรแพง
เออ
ปีนั้นเปิดฤดูกาลนั่น
อืม
ข้าแต่เบิ่งหมอลำยังว่า
เป็นจังใด
กลับขึ้นมาเด็กน้อยหุ่มกินเบิดอร่อย
บ่จ่ายเงิน
โอ้ยลูกศิษย์มาอย่างจะก่อน เก่ง
เจ๊ง ข่อยนี่เฮ็ดมาตั้งแต่อยู่ในท้องกิน
บัดนี้อาศัยมาเห็นโรงทานเอา
มาเห็นลงทานเอา
แม่น
จังไดก็ขายดี
ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อผ่านพยาผานเด้อราคาเป็นกันเอง
ค่ะเป็นกันเอง
อืม
หยังแน่นี่ เอาหยังแล้วหรือไป
เหลือทั่วงอกไม่กิ๊ก
ทั่วงอกคือใส่
ในนั้นทั่วงอก
เอาไปเฮ็ดหยัง
เอาล่าง
ไม่ได้ล่าง
ล่างแล้ว
ล่างแล้วนั่นดิ
บ่อันล่างบ่ทันได้หมดมันยังอีกอยู่
บ่เขาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะก็เอาจุ่มมา
แกะอันนั้นมันแกะอันนั้นมัน
แกะในมันออก
แกะนั้นมันออก
ปานนั้นบ่
ตอนนั้นเด้อเฮ็ดทานเนาะ
บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง
ธรรมดาเด้
จะเป็นใส่เอาไปใหญ่เมียเจ้าแหม
น้ำซุปมื้อนี้พิเศษจังไดดิ
แนวใด
เป็นกระดูกหมาโอ้กระดูกหมู
กระดูกหมูอีพ่ออีแม่กำลังพากัน
ลังมากพี่น้อง
มาพี่น้อง
นี่ล่ะเพิ่นว่าผลบุญนี่บ่มีไผมาปันแจกเด้เพิ่นว่า มันบ่แยกออกได้คือจังไม้ดอกพากลาง
สันดอกว่า
เอออุปมาคือจังกินข้าวพี่น้องเอ้ยเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเพิ่นพุ่นผู้บ่กินซะแล้ว
พี่น้องไอ้มาเบิ่งได้นี่ล่ะพญายคำผานของอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาบ้านถ่ายคลิป
แม่น
นี่ล่ะตัวจริงเลย
นี่ล่ะบักลักเกิบ
มีแต่เบิ่งแต่ใน YouTube หลายนี่ล่ะโตจริง
ตัวก็เก่าต้นบักนี้
พันแท้เบิร์ดก็อยู่พญายคำผานนี่ล่ะ
เห็นแต่มันในโทรศัพท์ดิ
เห็นแต่ในโทรศัพท์หากินน้ำโทรศัพท์
ว่ามันเฒ่าติ
เออ
มาเบิ่งตัวจริง
นี่ล่ะโตจริง
เฒ่ากว่าเก่า
เก่าก็เก่า
โอ้
เอาบ่ล่ะเอาน้ำมันพืชมาให้ยาบ่ เอามาอยู่ที่น้ำมันพืช
น้อยน้อยไอ้ของเจ้าห้องมาเห็นแม่ค่ะเจ้าเห็นแม่ถินมา
เจ้าต้องไปล่มขั้ว
เจ้าไปเจ้าไป
เขาเสิร์ฟโน่นนี่นั่น
เจ้าไปลงท่านไปลงครัว
เจ้าจะเห็นเล่า
เจ้าเห็นข่อยกับแม่ลงครัวแล้วต้องไปหาอยู่ในครัว
บ้านพวกหนูนี่เฮ็ดหนึ่งเขาแพ็คเขา
อันนี้เครื่องปรุง
เขาแพ็คเขากันเขาก็บอกดอกแต่ว่าอย่างแต่ว่ามันคือบ่แซ่บแท้
โอ้ยคันหม้อเดือดเฮ็ดเลยเด้อ
จ้า
เอาไปให้พระพุทธเจ้าเพิ่นบิณฑบาตไหม
ถ้ามันเฮาสิมีลูกค้าหลายมันบ่พอแต่ว่าข่อยขายเฮือนของบ่ใส่
เกี่ยวเอา
โอเค สูตรข่อยเจียวเอง
อันพ่อบ่บุ
พอเลยค่ะใส่เลยค่ะ
แม่ใจบุญ
แล้วมาทำถูกยาเดี๋ยวใส่เลยบ่พอใส่ไปใส่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หากินพอกันเฮา เอาหมูดิบใส่บาตรใส่บาตรบ่แม่นเฮียออกอยากตาย
เสียไป
ตาย คุณแม่ใจเรื่องคุณผู้ใดมีซ่องก็ได้
น่ามีซ่องบ่ไหนจะซ่องแน่ซ่องเปล่า
ต้องเป่าบ่
ไปลงเนี่ยดอกว่า เดี๋ยวนี้อยู่บ้านเปิดเฮ็ดอันหอแต่ได้เฮ็ดหอหมู่บ้านนี่อันนั้นฝนตกกันแน่มันนี่ไหลลงน้ำคู่แหม มันนี่ลงหมอลงนี่ล่ะ
บ่มากินแน่นอน
บ่ปันได
ว่าข่อยยิกเบิ่งมันอยากแก้จังได๋ข่อยเลยว่ากิน
มีย่าเนี่ยมัน
โอ้ยได้เป็นหาบ
คุณอยู่รอบเจดีย์จ้ะเพิ่นใส่บาตร
ไปเอาได้เป็นหาบ
ใส่หลอด
เกิดจะได้ผมชาดับเลยหาบห่วงเลยกินใกล้หลายๆน้ำกอง
เพิ่นใส่บาตรคุณ ห้องเขาห้องมาหลายอยู่หน่อย
ไม่
มา อันซ่องจังไหน บ่ธรรมดา ซ่องเอาซ่องขึ้นไปพุ่นละให้ ไปลงบัญชีน้ำพันยทึมอยู่หันละเฮ้ยน่ะ
มาเห็ดโลกข้าง เส้นมี่นี่10 โล เส้นน้อย เส้นน้อย เอา5 โล เส้นใหญ่อีก5 โลนี่10 โล ลูกชิ้น5 โล เป็นหมู มื้อนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวหมาเด้อก๋วยเตี๋ยวหมู เอาอันห้างนั่นบ่อันล่างใส่หม้อบ่ยายใส่ไป
อะไรคะ
ไอ้ห้างไอ้นั่นน่ะห้างโอ้น่ะ
ใส่แล้วค่ะ
เขาใส่แล้วใช่ไหม
เพราะว่าเขาดีมีอีกชุดหนึ่งนี่ชุดรอบแรก
เหรอ
เขามีสองชุด
เอาเป็นน้ำใสหรือน้ำตกดิ
น้ำใสค่ะ
อ๋อถ้าน้ำตกเนี่ยหาเอาแถวนี้ใช่ไหม
อ่ะค่ะ
อากาศ
ได้มาตั้งโรงทานเนาะพี่ฟังเนาะ
ครับผม